สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสติกแมนครับ ผมชื่อพีเมียนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นครับ ผมจะเล่นเกมทุกวันครับ <coughs> ยกเว้นวันที่เป็นไข้ครับ ผมขอทำอะไรดี เดี๋ยวต่อไปผมจะมีเรื่องว่าต้องทำอะไรบ้างเลยนะครับ ผมต้องเล่นอะไรยังไงไหมครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องของเกมนี้เท่าไหร่ เดี๋ยววันไหนผมก็จะลงคลิปนะครับ บางวันผมจะไม่พูดครับ ผมจะปิดไมค์ครับ ผมจะทำอะไรดีเนาะ โอเค เฮ้ยเพื่อน นั่นนายใช่ไหมล่ะ เฮ้ย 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 นั่นนายเป็นไรอ่ะ นี่ นี่ นี่นาย เฮ้ย เอ้า มาขอหัวฉันเฉย ฉันบอกว่านายเป็นไรอ่ะ ฉันเห็นนายยืนนิ่งมาตั้งนานแล้ว เป็นไรอ่ะ เฮ้ย หันหน้ามาดู หันหน้ามาให้ฉันดูซิว่าแกเป็นใคร หันหน้ามาให้ฉันดูซิว่าแกเป็นใครอ่ะ เอา สมุดได้เดินเลย เดี๋ยวนะ นายหันหน้ามาให้ฉันให้ดูหน่อยดิ หันแล้ว ว่าไงล่ะเพื่อน โอ้ นั่นแกใช่ไหม เดี๋ยวมันแกยืนนิ่งมาตั้งนาน โอ้ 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 ส่งตัวไม่ค่อยอยู่ พอดีไปเจอสาวข้างบ้าน พูดแต่สาวนะแก ฉันมีเมียแล้วนะ ไหนอะเมียแก ฉันขอดูหน่อยสิ ไม่อะ เอ้ย มานี่สิ ข้างหลังฉันนี่แหละ โอ้ มาไวทันใจเดียว เมียแกวาบได้ใช่ไหม ฮะ อะไรอะ เมียแกวาบได้ใช่ไหม โอ้ย วาบไม่ใช่วาบ ไม่เข้าใจภาษาคนไหมน่ะ โอ้ย โอ้ย ตีกันหมดเลยนะ ทำไมอ่ะ ก็ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย ว่าแต่แกมาหาฉันไม่มีอะไรเหรอ ฉันแค่จะถามว่าแกเป็นใครและแก แกก็รู้จริงแล้วนี่ว่าฉันคือเพื่อนแกสมัยมัธยมอ่ะ โอเคโอเคแล้วทำไมแกต้องอีกนิดนึงด้วย ตุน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  ตุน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  ตุนตุน เฮ้ยแก แต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีแต่คนอยู่ข้างหลังแกนะไม่เห็นมีใครเลยข้างหลังฉันเห็นมีใครฉันเก็ตไม่เห็น เดี๋ยวนะ มันถือมีดด้วย ไหนมันจะถือมีดเลยสัตว์ ไม่เห็นมีเลยข้างหลังขอโทษนะครับที่พูดผมมีสัตว์อ่ะ ขอโทษนะครับผมลืม เพิ่งทำคลิปครั้งแรกครับ เอาล่ะมาต่อเลยครับ ฉันดูเหมือนว่าตอนนี้ ไม่ใช่ปริศนากำลังวาดอยู่ข้างหลังแก ไม่เห็นมีอะไรอ่ะก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงหันไปมองดีๆหรือเปล่า อ๋อฉันก็เห็น แต่อีเจ้านี่คือใครอ่ะ แกอะไร นี่ฉันมาชอบพูดจริงๆเลย แกต้องตายอะไรตาย โอ้ โหโทษฉันจะแทงแกโอ้ แทงผิดคนนะเพื่อน โทษโอ้มือฉันเป็นไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยกล้ามเส้นเนื้อหายไปไหนแล้ววะดิ คิดว่าจะไปไหนได้เหรอน้องหนู ฉันจะฆ่าแก นี่เพื่อนด้วยฉันด้วยฉันก็ช่วยไม่ได้ อดทน กระโดดถีบหน้าโอ้ ขาฉันนี่ก็ไปโดนบ่อยจังเลยเนี่ย อดทนโอ้เพื่อน มันจะช่วยอะไรได้ฉันก็โอ้ แม่จ๋าช่วยฉันด้วยแม่จ๋า โอ๊ยเดี๋ยว แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกลูกสาว แต่ลูกสาวจะไปไหนล่ะจ๊ะ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันเหรอ เราจะไปทำอะไรสิ อดทน โอ๊ย ผู้หญิงอะไรเนี่ยสู้เป็นด้วยโอ้คอควิด จะควิดไม่ได้นะสามี ฉันจะสู้ตายฉันจะสู้ตายเพื่อผัวฉัน ทน จะต้องตายโอ้ย โอ้เจ็บ มันเจ็บขนาดนี้เรายังไม่ตายอีกโอ้ซ้ำ มันตายสักที เฮ้ย ถ้าโดนตีนฉันทนโอ้ มึงยังไม่ตายอีกเหรอ เดินต้องสู้จนตัวตายวะ เออ ไม่นะเมียจ๋า โอเคครับแค่นี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมมาทำใหม่นะครับ